สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พิมพ์ก็มีผลิตภัณฑ์หน้าใสมาแนะนำค่ะ วิตามินอีหน้าใส Natural E Plus High C Radiant เซรั่มบำรุงผิวเข้มข้นค่ะ ซึ่งมีวิตามินอีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา สรรพคุณของตัวนี้นะคะ ปกป้องผิวหนังจากการเหี่ยวย่น และก็ป้องกันการระคายเคืองบวมแดงที่ผิวหนังค่ะ และที่สำคัญรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าในวิตามินอีหน้าใสตัวเนี้ยข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ แกะออกมาเลย นี่เลย ตัวแรกเลยค่ะที่อยากจะให้ทุกคนอ่านนะคะ จะมีสรรพคุณแล้วก็วิธีการใช้งานคร่าวๆค่ะ อยู่ในเอกสาร มีในบรรจุภัณฑ์ทุกกล่องนะคะ แล้วก็ตัววิตามินเลยค่ะ เซรั่มของเรา ส่วนสำคัญ บรรจุภัณฑ์ของเราได้รับการรับรองมาตรฐานเรียบร้อยนะคะ ทุกคนสามารถไว้วางใจได้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนหน้าใสค่ะ เปิดฝามา หยดลงฝ่ามือประมาณ 4-5 หยดค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เนื้อครีมใช่ไหมคะ แต้มลงบริเวณผิวหน้าทั้ง 5 จุด เกลี่ยให้ทั่วบริเวณค่ะ และอย่าลืมจุดที่สำคัญค่ะ ลำคอ ทาให้ทั่วนะคะ ทั้งบริเวณใบหน้าและลำคอ เท่านี้ค่ะ เป็นประจำทุกเช้าและก่อนนอน เราก็จะได้ผิวใสหน้าสวยค่ะ สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อที่ แล้วเจอกันใหม่นะคะ